เชื่อว่าการสำรวจใต้ทะเล ก็เป็นหนึ่งในการผจญภัยที่ใครหลายคนก็อยากจะสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้กันสักครั้ง แต่สำหรับกรณีเรือดำน้ำไททันกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม ที่สร้างความตกตะลึงแก่คนทั้งโลกแทน จากกรณีเรือดำน้ำไททันซึ่งเป็นยานสำรวจใต้ทะเลขนาดเล็ก บรรทุกผู้โดยสารได้ 5 คน ซึ่งบริษัท Ocean Gate Expedition เป็นเจ้าของ โดยใช้เรือดำน้ำไททันเป็นยานพาหนะ ในการประกอบธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสำรวจใต้ทะเล และมุ่งเน้นไปยังการสำรวจซากเรือไททานิกซึ่งอับปางลงเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว โดยเรือดำน้ำไททันหายสาบสูญไปตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน ปี 2023 หลังจากถูกปล่อยออกจากเรือแม่ ชื่อเรือโพลาพรินซ์ซึ่งเป็นเรือขนส่งที่นำไททันไปยังจุดปล่อยลงใต้ทะเลมาแล้วหลายครั้ง ทั้งนี้เรือโพลาพรินซ์ได้นำยานไททันออกจากนิวฟินแลนด์เมื่อเวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น มุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ แต่หลังจากไททันดำลงไปได้เพียง 90 นาที โดยใช้ความเร็ว 9.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อดำสู่ความลึก 3,800 เมตร ไททันได้ขาดการติดต่อกับเรือแม่ ทั้งที่ปกติแล้ว ไททันต้องติดต่อกับเรือแม่ ซึ่งเป็นสถานีควบคุมบนผิวน้ำทุก 15 นาที และไททันก็ไม่ได้กลับขึ้นสู่ผิวน้ำตามเวลาที่กำหนดไว้ นั่นคือ 16:30 น.และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ยานดำน้ำสาบสูญใต้ทะเล โดยหน่วยเรือยามฝั่งของสหรัฐ หรือ US Coast Guard ได้รับแจ้งเหตุไว้เมื่อเวลา 19:10 น.ก่อนที่จะปฏิบัติการค้นหากู้ภัยจะเริ่มต้นขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่บัดนั้น โดยทีมงานจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของหน่วยยามฝั่งสหรัฐ ซึ่งประจำอยู่ที่บอสตันได้เริ่มภารกิจค้นหายานดำน้ำและบุคคลทั้ง 5 ที่อยู่บนเรือในระยะ 900 ไมล์ทะเล หรือ 1,700 กิโลเมตร นอกชายฝั่งเคปคอดรัฐแมสซาชูเซตส์แล้ว โดยศูนย์ประสานงานกู้ภัยร่วมฮาริแฟกรายงานว่าเครื่องบินล็อกฮีด CP-140 Aurora ของกองทัพอากาศแคนาดา เป็นส่วนหนึ่งของการค้นหาด้วย หน่วยลาดตระเวนของสหรัฐอเมริกาและแคนาดาทำงานอย่างหนักแข่งกับเวลา หวังค้นหาพิกัดให้ทันก่อน 6 โมงเย็นของวันที่ 22 มิถุนาซึ่งออกซิเจนภายในเรือจะหมดลง แต่ไร้ผล ปฏิบัติการการค้นหากู้ภัยยานดำน้ำไททันประสบความล้มเหลว โดยมีรายงานว่าเรือค้นหาได้ยินเสียงระเบิดจากใต้น้ำซึ่งคาดว่าเกิดจากการที่เรือไททันถูกบีบอัดด้วยแรงกดของน้ำทะเล เนื่องจากเรือลงไปยังความลึกที่เกินความแข็งแรงของวัสดุที่ใช้ทำตัวเรือจะทนทานได้ หลังเรือและอากาศยานที่ได้ออกปฏิบัติการค้นหากู้ภัยได้ตรวจพบเสียงระเบิดใต้น้ำและส่งยานสำรวจไร้คนขับลงไปตรวจสอบ สิ่งที่พบก็คือเศษซากชิ้นส่วนที่คาดว่าเป็นของยานดำน้ำไททันอันเป็นหลักฐานที่สอดคล้องกับข้อสรุปว่ายานดำน้ำไททันระเบิดเป็นเสี่ยงๆไปแล้วอย่างแน่นอน หลังวาระสุดท้ายของยานดำน้ำไททันได้รับการยืนยันพร้อมกับชีวิตของผู้โดยสาร 5 คนโดยหนึ่งในจำนวนนั้นมีนายสต็อกตัน รัชผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท Ocean Gate Expedition เจ้าของเรือผู้ให้บริการท่องเที่ยวสำรวจด้วยเรือดำน้ำไททันร่วมอยู่ด้วย ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความไม่สมบูรณ์ของเรือดำน้ำไททันก็ถูกเปิดโปงออกมาเป็นระยะเช่นกรณีของผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการทางทะเลและวิศวกรรมของบริษัทโอเชียนเกตที่ชื่อนายเดวิดวอตริกซึ่งเคยทำรายงานถึงคณะกรรมการและประธานบริษัทว่า วัสดุที่ใช้ทำตัวเรือหรือเปลือกเรือซึ่งมีความสำคัญที่สุด เพราะจะต้องรับแรงกดของน้ำเมื่อลงสู่ความลึกเป็นวัสดุที่ไม่ได้ผ่านการทดสอบอย่างจริงจัง แต่ข้อทักท้วงของเขากลับถูกเมินเฉย และเมื่อนายเดวิดปฏิเสธที่จะลงนามในเอกสารรับรองความแข็งแรงของตัวเรือเขาก็ถูกบริษัทไล่ออกตามด้วยการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในความผิดฐานนำข้อมูลของบริษัทมาเปิดเผย ส่วนอีกรายหนึ่งคือนายเดวิดฮอค ผู้สื่อข่าวของ CNS ออกมาแฉว่าเขาเคยร่วมสังเกตการณ์กับการทดสอบเรือดำน้ำไททันมาแล้วเมื่อปี 2022 ซึ่งการทดสอบในครั้งนั้น ไททันได้ขาดการติดต่อกับเรือแม่ที่อยู่บนผิวน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมง ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวถูกปกปิดในทันทีโดยเจ้าหน้าที่บริษัทที่อยู่บนเรือแม่ได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อไม่ให้นักข่าวและผู้สังเกตการณ์คนอื่นๆเผยแพร่ข้อมูลหรือไลฟ์สดรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้โลกโซเชียลได้รับรู้ ข้อบกพร่องของเรือดำน้ำไททันที่เคยถูกตรวจพบ และได้รับการทักท้วงจึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเรือดำน้ำไททันที่ตอกย้ำถึงผลร้ายที่เกิดจากความดื้อดึงของผู้มีอำนาจเห็นแก่ประโยชน์ที่จะได้รับมากกว่าที่จะยึดมั่นในมาตรฐานวิชาชีพโดยเฉพาะหลักการทางวิศวกรรมความปลอดภัยที่มีผลต่อสมรรถนะต่อเครื่องมือและอุปกรณ์ตลอดจนยานพาหนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือหรืออากาศยานทุกประเภทตราบใดที่ผู้นำหรือผู้บริหารมุ่งหวังแต่ผลประโยชน์เหนือสิ่งอื่นใดตราบนั้นอุบัติภัยที่จะนำมาซึ่งความสูญเสียย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่จาก Dark History ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ